Lamine Yamal. Un buen pase y podría colarse. Consigue salir. Lamine Yamal. Una carrera impresionante, pero se ha quedado sin opciones al final. Se zafa entre la defensa. ¡Menudo disparo! Diría yo. Pero al menos se vuelven a meter en el partido. ¡Disparo!
สวัสดีครับผม COACH EFB และคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว Lamine Yamal กันนะครับผมพร้อมวิธีการอัพนักเตะนั่นเองนะ แต่ก่อนจะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เรามาดูกันที่วิธีการอัพกันเลยนะครับผม อย่างแรกเลยนะทุกคนเราก็กด auto ก่อนเลยนะ แบบนี้นะครับผม แล้วเราก็ลด passing นะทุกคน ให้เหลือแค่2นะครับผม เช่นเดียวกันกับ assist state นะทุกคนอัน ที่มีแค่1นี้นะ ลดลงให้เหลือ0เลยนะทุกคน แล้วเราก็มาใส่ dribbling นะครับผมให้เป็น10นะ ก็จะได้4 2 10 8 8นั่นเองนะทุกคน โอ้เรตติ้งสูงสุดก็จะได้98นั่นเองนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลภายในนักเตะกันเลยนะ นักเตะก็จะสูง180เซนติเมตร เท้าที่ถนัดก็จะเป็น เท้าซ้ายนั่นเองนะทุกคน ส่วนประเภทการก็เป็นไฮไลท์นะครับผม ส่วนตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ตำแหน่งนะทุกคน นั่นก็คือ RWF แล้วก็ RMF นั่นเองนะ ส่วนถ้าใครอยากจะเพิ่มตำแหน่งให้ Yamal นะทุกคน ก็จะเพิ่มได้2ตำแหน่งนะครับผม นั่นก็คือ CF แล้วก็ LWF นะ ถ้าใครอยากจะเพิ่มนะทุกคน Playing Style ของนักเตะก็จะเป็น Prolific Winger นะครับผม อันนี้ก็เป็นเอา Playing Style นะ เรามาดูกันที่ค่าพลังภายในกันเลยนะทุกคน โอ้เรตติ้งสูงสุดก็อยู่ที่ 98 นะครับผม สำหรับผมก็ ไม่ได้เยอะมากไม่ได้น้อยมากนะทุกคน คือจะให้มันดีเท่า ไอ Showtime ที่มาล่าสุดมันก็ เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม ให้มาประมาณนี้ผมก็โอเคแล้วนะทุกคน 98 นะ น้องมันก็เพิ่งเก่งนะทุกคน เพราะฉะนั้นผมว่าประมาณนี้นี่โอเคแล้วนะ มันไม่ได้เวอร์มากนะทุกคน feature ครั้งแรกของเขานะครับผม ที่ไม่ใช่ Showtime นะ Showtime นี่มาครั้งแรกนะทุกคนแล้วอันนี้เป็นครั้งที่2นะครับผมเป็น feature นะ เพราะฉะนั้นค่าพลังโอ้ประมาณนี้ผมมองว่าโอเคแล้วนะทุกคน ไม่ได้แย่เลยนะครับผม การเล่นเกมรุกนะทุกคน 76 นะครับผม ball control การเลี้ยงบอลนะทุกคน 90 นะ dribbling การเลี้ยงบอลนี่ 98 เลยนะทุกคน เกือบเต็ม max 99 เลยนะครับผม การครองบอลด้วยความเร็วต่ำก็ 93 เลยนะทุกคน ก็ถือว่าโอเคอยู่นะในเรื่องของการเลี้ยงบอลการครองบอลนะ หลัก 90 ทั้งนั้นเลยนะทุกคน ก็เป็นจุดเด่นในเรื่องของ ตำแหน่งปีกอยู่แล้วนะครับผม การเลี้ยงบอลการครองบอลนะ อันนี้ถือว่าโอเคแล้วนะทุกคน ส่วนการส่งบอลนะครับผมก็จะอยู่ที่ 74 นะ ส่งบอลสั้น ส่งบอลยาว 76 ถ้าจะเอาไว้เปิดนี่ก็ อาจจะไม่ใช่แนวของ Yamal นะทุกคน ด้วยความที่ถนัดเท้าซ้ายแล้วยืนปีกขวานะครับผม เปิดบอลก็อาจจะไม่ได้ดีอยู่แล้วนะทุกคน ค่าพลังก็ประมาณนี้นี่แหละ การจบสกอร์ 76 ก็ถือว่า ไม่ถึงกับดีนะทุกคน แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับผม สำหรับผมแล้วก็ ประมาณนี้นี่แหละ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะทุกคน อนาคตก็ต้องดีกว่านี้อยู่แล้วนะ มาครั้งแรกให้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับผม เห็นดิ้งลูกกลางอากาศอันนี้ก็ไม่ดีแล้วนะทุกคน 54 นะ ลูกตั้งเตะอันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะทุกคนแค่ 68 เองนะครับผม บอลโค้ง 79 นั่นเองนะทุกคน ถามว่ามันพอปั่นโค้งได้ไหมมันก็ได้แหละทุกคน แต่มันก็จะไม่ได้เวอร์แบบ เหมือนพวกที่ ค่าพลังความโค้ง 90 อะไรแบบนั้นนะครับผม ส่วนเกมรับเราก็ข้ามไม่ได้เลยนะทุกคน เรามาดูกันที่ speed ความเร็วนะครับผม speed 93 นะ speed ต้น 95 ก็ ถือว่าเร็วนะทุกคน ไม่ได้ช้าเลยนะครับผม อาจจะไม่ได้ 99 เต็ม max นะ แต่ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะทุกคนในตำแหน่งปีกนะ ถือว่าดีเลยแหละ การเตะแรง 77 ก็โอเคอยู่นะทุกคน ไม่แย่นะครับผม การกระโดดก็ไม่ดีอยู่แล้วนะ 62ไปเชื่อกันนะครับเข้าปะทะก็ 67 เองนะทุกคนการปะทะนะ balance การทรงตัว 85 ก็ถือว่ากลางๆนะทุกคน อยู่ในระดับที่ดีเลยแหละ stamina ความอึด 81 ก็โอเคอยู่นะครับผม ถือว่าเยอะอยู่นะ ในตำแหน่งนี้นะทุกคน รวมๆแล้วค่าพลังที่เด่นๆเลยก็จะเป็นการครองบอลการเลี้ยงบอลแล้วก็ speed ความเร็วนั่นเองนะที่เป็นจุดเด่นเลยนะทุกคน นอกนั้นก็ไม่ถือว่าแย่นะครับผม อาจจะไม่ได้ถึงสีเขียว แต่อย่างน้อยมันก็70กว่าๆอยู่นะทุกคน ในส่วนของ player skill นะทุกคนก็จะให้มาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 skill เลยนะทุกคน ก็ถือว่าดีอยู่นะครับผม ให้มาเต็ม max เลยนะ ก็จะมีในเรื่องของ skill เลี้ยงนะทุกคน scissor fence นะครับผม double touch flip flap must side turn นะทุกคน cut behind turn แล้วก็ sole control นั่นเองนะครับผม ในเรื่องของ skill เลี้ยงนี่โอ้โหโอเคเลยนะทุกคน ให้มาแทบทุก skill เลยนะครับผมในเรื่องของการเลี้ยงนะ อย่างน้อยๆเลยก็คือมี double touch ให้เรานะทุกคน อันนี้คือดีมากๆเลยนะครับผมไม่ต้องไปเพิ่มเลยนะ แล้วก็จะมี skill ส่งบอลนะทุกคน long range curler อย่างนี้นะครับผม skill ปั่นนะ skill ส่งบอลก็จะเป็นทอง passing onside curler นะทุกคน ก็มีให้มา2 skill นะ ส่วนถ้าใครอยากจะเพิ่ม skill ผมก็จะแนะนำเป็นในเรื่องของ one touch pass นะทุกคน เอาไว้ทำชิ่งนั่นเองนะครับผม fighting spirit อะไรอย่างนี้นะทุกคน เพราะว่า skill เลี้ยงผมมองว่าให้มาแค่นี้ก็โอเคนะ มี double touch มาให้นี้ก็คือ ดูดีแล้วนะครับผมสำหรับ yamal นะ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนสำหรับ Lamine Yamal นะครับผมสำหรับผมแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคน กับการมาครั้งแรกนะทุกคนในรูปแบบของ feature นะ ที่ไม่ใช่ Showtime นะครับผมค่าพลังประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ในเกมกันเลยนะครับผมสำหรับ Lamine Yamal มันจะวิ่งเร็วเลี้ยงดีแค่ไหนนะครับผมเราไปดูกันเลยครับ
Bien ahí, abriendo el campo. Se las ha apañado para conseguir espacio. ¡Lamine Yamal! Lamine Yamal. Midió fatal, llega a destiempo. Fácil para el árbitro. ¡Gol! Marca y hace el 1-0. No ha dudado ni un segundo. ¡Lamine Yamal! Tampoco va a ser la buena.
Bueno, una tras otra, ¿eh? No ha sido gol de milagro, pero como siga así, tanto va el cántaro a la fuente.
Y logra zafarse del contrario. ¡Lamine Yamal!
No, por ahí no tiene nada que hacer, absolutamente nada, ¿eh?
Un buen pase y podría colarse. Consigue salir. ¡Lamine Yamal! ¡Gol! Sin opciones al final. Un pase bien medido.
¡Lamine Yamal! Manda un balón abierto al espacio. ¡Intenta el remate!
Han tenido un poquito de potra, ¿eh? No nos vamos a engañar.
¡Vaya, lo han pillado! ¡Lamine Yamal! ¡Lamine Yamal! ¡Gol! ¡Qué narices! ¡No es un gol! ¡Es un milagro! Ese gol es una auténtica obra de arte. ¡De peligro! Una carrera impresionante, pero se ha quedado sin opciones al final. Se zafa entre la defensa. ¡Menudo disparo! Ha sido una buena cabalgada con toda la intención, pero la defensa ha estado lista.
Hay que probar a encarar de vez en cuando, ¿eh? Que igual pillas desprevenido la defensa.
¡Prueba suerte!
Que suele pasar.
¡Lamine Yamal! ¡El disparo! ¡Gol! Ha sido un golpe de suerte, diría yo, pero al menos se vuelven a meter en el partido. ¡Disparo! ¡Gol! ¡Gol! ¡La mete dentro! Esa ventaja de 2 goles le puede dar tranquilidad.